ค่ะ
ถ้าพูดถึงเมืองบูชาที่คุณวินิษฐากล่าวไปเนี่ยก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญจากคนสำคัญในหลายชาติยุโรปนะครับเห็นว่าเดินทางไปที่ยูเครนแล้วก็ไปพบผู้นำแล้วก็ลงพื้นที่บูชาซึ่งเราเคยเห็นภาพการสังหารหมู่มาแล้วนะฮะ
ก็ไล่ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์เลยนะคะ มีทั้งตั้งแต่ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป มีบริสจอนสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษ แล้วก็ล่าสุดเป็นนายกรัฐมนตรีของออสเตรีย ซึ่งคนนี้เองนะคะ เดินทางไปที่บูชาแล้วยังไม่พอเดินทางจากยูเครนต่อไปที่รัสเซียไปพบกับวลาดิเมียร์ปูตินด้วย เดี๋ยวผลการหารือเป็นอย่างไรให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนค่ะ
Ich habe generell keinen optimistischen Eindruck, den ich Ihnen mitbringen kann von diesem Gespräch mit Präsident Putin. Die Offensive wird offensichtlich äh, massiv vorbereitet. Deshalb aber auch das klare Eintreten dafür, dass es den Zugang des Internationalen Roten Kreuzes braucht, der stabil ist.
คาร์ล เนฮัมเมอร์นะคะนายกรัฐมนตรีของออสเตรีย คือถ้อยแถลงเนี่ยสะท้อนความสิ้นหวังพอสมควร บอกว่าไม่ได้เห็นแง่บวกเลย แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยว่าที่ตัวเองเนี่ยไปพบกับปู
Jeder Tag Krieg ist einer zu viel.
ตินมาไม่ใช่การไปเยือนฉัน
Jedes Opfer, das dieser Krieg erfordert, ist eines zu viel.
มิตรนะ เขาเรียกว่า มันเป็นการพูดคุยกันอย่างตรง
Und die Sanktionen, das war auch eine klare Botschaft, werden weitergehen, werden härter werden.
ไปตรงมา เปิดใจคุยกันแบบ แมนๆ เลย เพราะว่า ก่อนที่เขาจะไปเจอปูตินเขาไปที่บูชามา ไปเยือนยูเครนมาแบบนี้ไปเห็น ภาพของความทุกข์ระทมความสูญเสียต่างๆด้วยตาของตัวเองเขาว่าอย่างนี้นะคะจากสงครามที่รัสเซียเป็นฝ่ายก่อขึ้น ซึ่งทางสำนักข่าว อาร์ ที ของทางการรัสเซียรายงานว่าตัวของเนฮัมเมอร์เนี่ยก็ยังหยิบยกประเด็นเรื่องอาชญากรรมสงครามไปคุยกับปูตินด้วยแล้วก็ย้ำเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียของทางชาติตะวันตกว่าจะบังคับใช้ต่อไปหรืออาจจะบังคับใช้มากขึ้นยิ่งไปกว่านี้อีกตราบเท่าที่ความขัดแย้งสงครามนี้ยังยืดเยื้อตอนที่ไปเยือนยูเครนไม่ได้ไป แค่ที่บูชานะ
Das heißt, Österreich trägt vollinhaltlich
คะไปเจอเซเลนสกี้ด้วยไปในกรุงเคียฟ
die Sanktionen der Europäischen Union mit.
แน่นอนเป็นการแสดงการสนับสนุนยูเครนอย่างที่ผู้นำหลายๆชาติพยายามจะสื่อออกมาในเวลานี้นะคะแต่ถ้าถามถึงว่าภาพของเนฮัมเมอร์เจอกับปูตินเนี่ยเป็นยังไงไม่มีให้ดูนะ สำนักข่าว อาร์ ที ของรัสเซียเขาบอกว่า ครั้งนี้เจอกันแบบเขาใช้คำว่า closed door คือเจอกันปิดประตูเจอกันไม่มีสื่อไม่มีกล้องภาพนิ่งก็ไม่มีวิดีโอก็ไม่มี
ครับ ครับ
คุยกันเป็นความลับเลยเจอกันประมาณเขาบอกคุยกันเจ็ดสิบห้านาที
Ich habe
โอ้นานอยู่นะ
โหนานเหมือนกันนะ
generell keinen optimistischen Eindruck,
ชั่วโมง กว่า
ครับ
แต่ว่าอย่างที่ออกมาออกมาพูดแบบนี้ค่ะไม่ได้เห็นแง่บวกจากการหารือกันครั้งนี้
Die Offensive wird offensichtlich
แล้วก็แหมดู จะไม่ค่อยมีหวังสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเจรจาเพื่อสิ้น
äh, massiv vorbereitet. Deshalb aber auch
สุดสงครามนะคะ
das klare Eintreten dafür, dass es
อีกด้านหนึ่งค่ะท่าทีของต่างประเทศที่นี่เป็นประตูหน้าสถานเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงโรมที่อิตาลีนะคะถูกมือดีสาดสีแดงเข้าใส่ประตูเห็นเป็นแต้มๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียกว่าเป็นการประท้วงการทำสงครามในยูเครนอีกรูปแบบหนึ่ง ตำรวจอิตาเลียนเองเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวยูเครนค่ะคือมาสาดสีใส่หน้าประตูเสร็จไม่ได้หนีแต่อย่างใดก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
มีทหารที่เขาดูแลความปลอดภัยอยู่เขาก็เข้ามาหยุดยั้งพยายามคุมตัวแล้วผู้ก่อเหตุก็บอกว่าสีแดงที่เขาสาดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนเลือดที่หลั่งจากน้ำมือของทหารรัสเซีย
ครับ
ที่ไปบุกโจมตียูเครนนะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกท่าทีหนึ่ง
ครับ